ในช่วงเวลาที่มีความสุข จะมีใครบางคนที่เรานึกถึงเสมอ และหน้าที่ของเราสัญญาณจาก dtacTrue คือส่งความสุขให้ไปถึงทุกคน ไม่ว่าจะคนรัก เพื่อน ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาณความสุขจะไปทุกที่ ทุกที่ ทุกที่ ทุกที่จริงๆ เพราะทุกการส่งของผู้ให้
ผ่านมา7 ปีแล้ว ก็ยังส่งมาทุกปี
ยิ้มอะไรอ่ะ เขาไม่เห็นตอบเลย
แค่ได้ส่ง ก็มีความสุขแล้ว
ใครจะไปลืมได้
คือรอยยิ้มของผู้รับ
แล้วคุณล่ะ ไม่อยากส่งให้ใครบ้างเหรอครับ
นาย Happy New Year นะ
Happy New Year แค่ได้แชร์ ความสุขก็เพิ่มมากขึ้น พบกับความสุขสุดพิเศษมากมาย เฉพาะลูกค้า dtacTrue เท่านั้น